ฆราวาสบรรลุอรหันต์ต้องบวชภายในเจ็ดวันจริงไหม หลายคนเคยได้ยินว่า ถ้าฆราวาสบรรลุอรหันต์ไม่บวชภายในเจ็ดวันจะตาย ฟังดูเหมือนเป็นกฎตายตัวของพระพุทธศาสนา แต่แท้จริง พระไตรปิฎกไม่เคยมีคำสอนแบบนั้นเลย พระพุทธเจ้าไม่เคยตรัสเรื่องเจ็ดวัน ไม่เคยตรัสว่าฆราวาสต้องรีบบวช และไม่เคยมีบัญญัติว่าไม่บวชแล้วจะตาย แต่ทำไมคนถึงเล่ากันแบบนั้น เพราะในพระไตรปิฎกมีเหตุการณ์ว่าฆราวาสหลายท่านบรรลุอรหันต์และบวชแทบจะทันที เช่น ยัสสกุลบุตร ปุกกุสาติ หรือภัททวัชโคต พอบรรลุแล้วเขาบวชกันหมด ไม่ใช่เพราะถูกบังคับ แต่เพราะจิตที่หมดกิเลสแล้วไม่สามารถอยู่ในเพศฆราวาสได้อย่างสบายใจอีกต่อไป ชีวิตฆราวาสเต็มไปด้วยภาระหน้าที่ความผูกพัน สิ่งเหล่านี้ไม่สอดคล้องกับจิตที่หลุดพ้นแล้ว ดังนั้นเจ็ดวันไม่ใช่คำตรัสของพระพุทธเจ้า แต่เป็นเพียงคติจากอรรถกถาที่ใช้เปรียบเปรยว่าอรหันต์จะไม่คลองเรือนนาน สรุปให้ชัดที่สุดคือฆราวาสบรรลุอรหันต์ได้จริง ไม่ต้องรีบบวชภายในเจ็ดวัน แต่ด้วยธรรมชาติของจิตที่บริสุทธิ์ เขาจะเลือกบวชเองอย่างเป็นธรรมดา เพราะชีวิตแบบฆราวาสไม่มีอะไรผูกเขาไว้ได้อีกแล้ว